มาจนถึงปัจจุบันปัจจุบันคงไม่มีใครกล้ามาให้โยกย้ายไปไหน เพราะว่าในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็อายุไม่ได้ต่างกับผมมากนัก นี่คือความโชคดีของคนที่อายุเริ่มมากขึ้นครับ นะฮะไม่กลัวแล้ว พร้อมแล้วพร้อมที่จะตาย พร้อมที่จะให้ไปไหนก็ไป เพราะแต่มันแต่อาจารย์อย่าเพิ่งไปทำตามผมนะครับ เพราะว่าแพทย์นี่มันดีอย่างมันออกวันนี้พรุ่งนี้ก็มี มีอาชีพที่ทำมากิน นะฮะแต่ว่าของคุณครูถ้าออกวันนี้อาจจะลำบากหน่อยใช่ไหมครับ <laughs> ไม่รู้จะไปทำต้องต้องตุนไว้หน่อยนะฮะ ตุนไว้หน่อยเพื่อว่า อายุห้าสิบปีแล้ว เราถูกกระตุ้นให้อยู่บนบนผมเองเนี่ยเขาอาจารย์ประเวศบอกว่าเหมือนหมาวิ่งอยู่บนทางด่วน หมา เปรียบเทียบคำนี้ดีมากเลยฮะคือไม่รู้หรอกครับว่าไอ้สี่ล้อสี่ขาที่มันวิ่งกวดๆเนี่ยมันเป็นใคร แต่ดูเหมือนมันจะทำลายเราหรือเปล่าแต่ด้วยสัญชาตญาณเนี่ยต้องวิ่งอย่างเดียวฮะวิ่งเพื่อหาทางลงมันเพราะกลัวแต่มีทางลงไหมครับสำหรับหมาไม่มีมันก็เหนื่อยมันเหมือนหนูถีบจักรอะครับ เขาบอกว่าหมาเช้า ตื่นขึ้นมาไปคลินิก ตรวจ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 ดีคนไข้เยอะวิ่งมา สายๆมาตรวจคนไข้อยู่บนโรงพยาบาลเที่ยงไปเปิดคลินิก บ่ายโมงกลับมามีคนห้อยถุงก๊อบแก๊บข้าวไว้ให้ละห่อหนึ่งรีบกินอย่างเร็ว นะฮะสอนคนเขาให้กินช้าๆนะสมองมันยังไม่รับรู้ว่าอิ่มต้องสิบห้านาทีนะครับสำหรับคนที่มีพุงเนี่ย พอกินเสร็จนะฮะอย่าเพิ่งกินจนอิ่มมันกินเหลือๆไว้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเกินสมองมันจะรับรู้ว่าต่อเมื่อเราอิ่มไม่อิ่มเนี่ยประมาณสิบห้านาที นะครับแต่เริ่มจานที่สองอาจจะหยุดกินก็ได้นะครับ เออแต่พอเรากินไปปุ๊บมันเกินเกินแล้วอายุมากๆมันเอาออกไม่ได้นะผมจะพูดสามช่วงช่วงแรกนี่พูดถึงเรื่องประสบการณ์และคุณครูลองเอาไปดูแล้วกันครับว่ามันช่วงที่สองเนี่ยผมไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคนิคบางเรื่องแต่เห็นว่ามันเป็นเทคนิคที่ตรงกับพุทธศาสนา แล้วก็ใช้เครื่องมือนี้ดำรงชีวิตมาอย่างมีก็คิดว่ามีความสุขในระดับหนึ่งนะครับแล้วสุดท้ายปรากฏว่าแต่ก่อนใช้เวลาพูดสิบนาทีแต่กลายเป็นว่าเป็นเรื่องครูสนใจมากก็คือเรื่องสุขภาพนาฬิกาชีวิตนะครับพอเหมือนหมาวิ่งอยู่บนทางด่วนเนี่ย มันเงี้ยพอเที่ยงกลับมามีคนห้อยอาหารให้กิน ก็ขึ้นไปทำงานผ่าตัดบ้างอะไรบ้างเซ็นหนังสือบ้างเย็นไปคลินิกอีก เป็นแบบนี้จริงๆฮะ ชีวิตอยู่แต่แบบเนี้ย ไปไหนนานๆก็ไม่ได้ไปปุ๊บก็ต้องรีบกลับเพราะว่าเออเดี๋ยวคนไข้ด่า คนไข้นัดเขาไว้แล้วเราก็ไม่เคยได้จด จดใบนัดนะฮะไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เรียง ครับ แพทย์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงานได้รายได้เดือนสี่ห้าแสน ทำได้ห้าหกปีก็ตาย เออใช่ไหมตายเพราะว่าสุขภาพไม่ดี ถ้าตายแล้วใครสบายครับ เมียสบาย ไม่ใช่ครับ ตายแล้วผัวใหม่ของเมียสบายครับ เวลาพูดนี่ต้องพูดให้แรงนะ ถ้าพูดไม่แรงเนี่ย มันจะไม่หยุดหรอกครับ แต่ถ้าพูดอย่างนี้ปั๊บมันจะเฮ้ยจริงขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยอย่าหามากเลย เดี๋ยวผัวใหม่ของเมียสบายอะไรเงี้ย มันต้องแรงฮะ มโนสำนึกของคนเนี่ย มันอยู่ที่ก้นบึ้งฮะ ที่อาจารย์เรียนเรียนอยู่เนี่ย ไปอบรมที่ไหนมาเนี่ย มันจะเป็นแค่ explicit knowledge เหมือนรูปของ ของที่เป็นภูเขาน้ำแข็งอะ tip of iceberg อะนะครับ ความรู้มันอยู่แต่ตรงนี้ฮะ แต่ความรู้ที่ดีเนี่ย มันจะต้องดำดิ่งลงไปเรื่อยๆครับ ไปจนกระทั่งกระทบกับโลกภายใน โอ้ซึ่งหายากนะฮะ เรื่องแบบนี้มันจะมีอยู่ไม่กี่วิธีเท่านั้นหรอกครับ เช่น สมาธิ เช่นสุนทรียะ การทำอะไรที่ประณีต เช่นการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ความรู้ที่ฟังๆมันจะลอยอยู่แถวนี้ มันไม่ มันไม่ดำดิ่งนะครับ ทีนี้พอไม่ดำดิ่งปั๊บมันก็ไปไม่ถึงมโนสำนึกหรือกระบวนทัศน์ จึงมีคำว่า shift paradigm นะ shift paradigm ในที่อัลวินทัฟเลอร์มันเขียนมา กับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ถูกไหมล่ะ แล้วจากนั้นมันจึงผุดบังเกิดขึ้นมาแล้วเปลี่ยนตัวตน ไอ้ตรงนี้มันต้องแรงพอ ทะเลาะกันผัวเมียเนี่ยมันไม่นั่นหรอกฮะ จนกระทั่งตีกันเนี่ย ตีกันแล้วเมียรับไม่ได้แล้ว เธอทำกับฉันรุนแรงจนเกินไป เธอตื่นขึ้นมาไม่เคยพับผ้าที่ปูที่นอน ยาสีฟันก็ไม่มีก็ตะโกนว่าฉัน เสื้อผ้าผ้าขนหนูก็ไม่เคยลงตะกร้าอะไรประมาณแบบนี้นะฮะ สุดท้ายบ่นมากนัก ลงไม้ลงมือ ขอแหวนเพชรไม่เคยได้เลย ได้แต่แหวนพระ ขอสร้อยได้ศอกอะไรแบบเนี้ย ปุ๊บ สุดท้ายเมียไม่ทนไม่ไหว ไปเลยอ่ะ แต่เรา เราเป็นไงครับ อีกหนึ่งอาทิตย์ถัดมาเรามานั่งรู้สึกว่าเรากระทำรุนแรงไปไหม เวลาขาดเขาแล้ว เวลาฉันขาดแล้วเธอจะรู้สึก เอ้ย เวลาขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก เงี้ย ภาษาไทยนี่มัน <laughs> เวลา เวลาขาดฉันแล้วเธอ เวลาฉันขาดแล้วเธอจะรู้สึก ต้อง ต้องพูดให้ดีนะ ไป ไปหลับกับไปนอนนี่ไม่เหมือนกันนะอาจารย์ ผมเป็นแพทย์เนี่ย ถ้าบอกกับพยาบาลว่าอยู่เวรยาตีหนึ่งแล้ว ไม่ค่อยมีคนไข้แล้ว ขอไปนอนนะ เขาจะตาม เพราะเขารู้ว่าไปนอนก็คือนั่งดูดูโทรทัศน์ ไปหลับไม่ตามแล้ว เพราะว่าคุณหมอเหนื่อยแล้ว ไปนอนหลับเงี้ย เขายิ่งไม่ตามใหญ่เลย นะ แสดงว่าเพลินๆแล้วจะหลับไปเลย ไปหลับนอนเงี้ยมึงโดนแน่ อยู่เวรเนี่ยอยู่เวรเนี่ยภาษาไทยนี่มันแปลกนะ มันต้องแรงฮะแรงจนกระทั่งแบบพอเขาไปแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าอุ้ยมันเราทำผิดหรือเปล่านะครับนะฮะคิดถึงความดีของเขามากๆภรรยาผมผมก็คิดถึงนะฮะผมตื่นตอนเช้ามาผมก็จะต้องหันไปมองดูภรรยาผมก่อนว่าเธอยังนอนอยู่ดีไหมไม่ใช่ว่าเห็นเธอไม่หายใจแล้วผมจะดีใจสบาย ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าก็เคยถามตัวเองครับว่าวันหนึ่งถ้าลืมตาตื่นขึ้นมองไปทางขวามือแล้วไม่เห็นเขานอนอยู่ผมจะมีชีวิตอยู่รอดต่อไปอย่างไรฟังดูแล้วเพราะนะฮะเพราะว่าอย่างนี้ฮะความดีของเขาพอค้นหาไปเรื่อยๆแล้วมันยิ่งเยอะโดยเฉพาะเลี้ยงโมกับมุกอ่ะลูกสาวสองคนเนี่ยให้ผมผ่าตัดไส้ติ่งสักสิบรายเนี่ยเด็กอะไรดื้อมากเลยนะไปถามครูครูก็บอกบอกว่าพ่อไม่ค่อยอยู่กับเด็กแม่ก็อย่างเงี้ยพอไปถามแม่แม่ก็บอกว่าครูที่โรงเรียนมันไม่สอนโทษกันไปก็โทษกันมานะจริงๆครับผมก็ดูทั้งแม่ทั้งครูแล้วครับตื่นเช้าขึ้นมาโมโมเร็ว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 เหมือนหมาวิ่งบนทางด่วนเหมือนกันลูกผมอะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวมุกก็จะอาบน้ำต่อพอโมมุกเร็ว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 ลูกแต่งชุดเร็วลูกรถรถโรงเรียนจะมาแล้วขนาดกินข้าวนะเขาก็คนในกรุงเทพกินบนรถเร็ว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 ลูกลูกกินข้าวเดี๋ยวรถโรงเรียนมาแล้วเดี๋ยวไม่อิ่มลูกยังมัวช้าๆกระตุ้นให้เร็วตลอดเวลาเลยนึกว่าหมดไอ้รถตู้มาถึงครูลงมาตะโกนเรียกลูกผมเร็ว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถไปโรงเรียนไม่ทันก็ตามครูไปเรื่อยๆนะฮะพอไปถึงโรงเรียนนึกว่าหมดนะฮะครูที่หน้าเสาธงก็ตะโกนมาเร็ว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 ลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแสดงว่าไงครับปลุกเร้าหมดเลยใช่ไหมครับเราถูกทั้งชีวิตของเราเป็นแบบนี้จริงๆฮะใช่ไหมครับประเภทแบบตื่นขึ้นมาเนี่ยเปิดปุ๊บติดปั๊บก็มีใช่ไหมฮะเปิดปุ๊บติดปั๊บไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์เตาไมโครเวฟกาต้มน้ำร้อนอะไรถูกทำให้เร็วหมดเลยแม้แต่อินเทอร์เน็ตโทรทัศน์อะไรก็กลายเป็นเราบูชาความเร็วมากตอนนี้แล้วเราอยู่ในความเร็วเร็วไม่ว่าครับอาจารย์ครับแต่ช้าให้เป็นช้าให้เป็นนี้วิธีช้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องคำที่สองนะนี้อย่างนี้ครับในช่วงที่หนึ่งนี้ที่ผมพูดเรื่องให้กระทบให้แรงที่สุดเนี่ยนะครับมันจะมันจะไปกระทบความเป็นตัวตนคนบางคนจะไม่เปลี่ยนนะครับถ้าไม่แรงพอโดยเฉพาะถ้าถ้าดูง่ายๆเลยคือเรื่องสุขภาพบอกไปเถอะครับไม่มีทางเปลี่ยนนะครับแต่พอหมอบอกว่าผลเลือดของคุณเป็นมะเร็งแล้วนะโอ้โหคราวนี้หมอบอกไปเถอะอะไรก็ทำหมดเลยบอกว่าอย่ากินเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่เครื่องในนะอย่ากินเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดของหมักของดองนะปฏิบัติตามดีมากเลยเพราะกลัวจะตายแล้ว ใช่ไหมฮะผิดกับแม่ต้อยเลยฮะแม่ต้อยบอกแม่ต้อยแม่ต้อยรู้จักแม่ต้อยไหมในโฆษณาในโฆษณาแม่ต้อยเป็นมะเร็ง มีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสองปีแม่ต้อยตบไหล่หมอ สองปียังทำได้ยังทำอะไรได้เยอะ ใช่ไหมครับแล้วแม่ต้อยจบลงตรงที่ว่า คนเนี่ยมันมีคุณค่า ก็ต่อเมื่อทำตัวเองให้มีคุณค่า และทำให้ผู้อื่นมีคุณค่าด้วย แม่ต้อยจึงไปเอาเด็กมาเลี้ยง นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีครูพยายามอยากจะคิด walk rally ที่ทำให้อาจารย์เนี่ย เฉียดตายนะครับ ถ้าเราเฉียดตายเนี่ย มันกระทบตัวตนแล้ว คุณหมอเอกชัยเนี่ยเป็นคนเรียนเก่งมากเกียรตินิยมเหรียญทองมาต่อจากผมที่โรงพยาบาลกาบเชิงเนี่ย แกเล่าให้ฟังเลยว่าพี่ผมก็พี่ย้ายเหมือนพี่นั่นแหละ เพราะว่าวันที่แกไปรับปริญญาเนี่ยก็เขาไปเลี้ยงที่เรือ อาจารย์อาเจิญเข้าไปหมอหมดกับศาสตราจารย์นักศึกษาแพทย์อะไรถือเป็นการเที่ยวฉลองบัณฑิตจบใหม่ แล้วปรากฏว่าเรือมันจะล่ม ทุกคนเอาเก้าอี้เอาโต๊ะอะไรมาตีเพื่อให้เป็นไม้นั่นได้บางคนมีชูชีพเหลืออยู่ก็หมดใครไม่มีก็ไม่ได้จะแบ่งครึ่งก็ไม่ได้